พว. Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.5 การงานอาชีพ
มาดูการปลูกต้นหอมกันนะครับ ต้นหอมหรือหอมแบ่ง เป็นผักที่เรานิยมรับประทานส่วนของต้นและใบ ขยายพันธุ์โดยใช้หัว เจริญเติบโตได้ดีในดินร่วน ชอบอากาศชื้น และต้องการแสงแดดตลอดวัน วัสดุอุปกรณ์ 1. ต้นหอม 2. ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมัก 3. สายยาง 4. จอบ 5. คราด 6. เสียม 7. ฟางแห้ง การปลูกต้นหอมมีขั้นตอนดังนี้นะครับ ขั้นตอนที่ 1 การเตรียมดิน ควรเตรียมแปลงผักขนาดกว้าง 1 เมตร ยาว 4-6 เมตร โดยขุดดินและพลิกดิน จากนั้นคลุกเคล้าเศษซากใบไม้ ปุ๋ยหมัก และเมล็ดสะเดาบดกับดินให้เข้ากัน ปรับแต่งหน้าดินให้เรียบ รดน้ำให้ชุ่ม แล้วหมักทิ้งไว้ 4-7 วันนะครับ ขั้นตอนที่ 2 วิธีปลูก ปลูกโดยใช้หัวที่สมบูรณ์ไม่เป็นโรค ตัดรากบางส่วนและปลายยอดออก ทิ้งไว้ 2 วัน เมื่อแตกหน่อแล้วนำไปปลูก โดยใช้นิ้วหัวแม่มือกดส่วนที่เป็นรากลงดิน อย่ากดให้หัวจมดินจนมิด ระยะปลูกระหว่างต้น 10-15 เซนติเมตร ระหว่างแถว 10-15 เซนติเมตร ปิดคลุมดินบางๆ ด้วยหญ้าหรือฟางแห้ง เพื่อรักษาความชุ่มชื้น และควรรดน้ำให้ชุ่มนะครับ ขั้นตอนที่ 3 การดูแลรักษา ควรให้น้ำอย่างสม่ำเสมอ อย่างเพียงพอทุกวัน วันละ 2 ครั้ง เช้าและเย็น นอกจากนี้ควรพรวนดินและกำจัดวัชพืชเป็นประจำนะครับ ขั้นตอนที่ 4 การเก็บเกี่ยว อายุการเก็บเกี่ยวสำหรับหอมแบ่งคือ 40-50 วัน โดยเลือกเก็บขณะต้นโตเต็มที่ แตกกอใหม่สีเขียวสด ก่อนที่ปลายใบจะเหลือง ด้วยการถอนขึ้นมาทั้งกอ สลัดดินที่ติดรากออก จุ่มน้ำล้างทำความสะอาดนะครับ คุณประโยชน์ของต้นหอม ต้นหอมนิยมรับประทานสด โดยใช้เป็นผักเคียง ตกแต่งอาหารหรือชูรสอาหาร ช่วยดับกลิ่นคาว และเป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณทางยา ใช้ในการลดไข้ รักษาแผล ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ยับยั้งเส้นเลือดอุดตัน รวมทั้งแก้ผดผื่นคัน และถอนพิษแมลงกัดต่อยนะครับ